สวัสดีครับพบกับลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ ลุงพรก็เพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับอยู่ในชุดทำงานอยู่เลยนะครับก็พอดีวันนี้เดี๋ยวลุงพรจะ เอาของ อะไรเขาเรียก จะไม่ดู เสน่ห์จันโกเมนป่านะครับเสน่ห์จันโกเมนป่านะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ต้องมีของดีอีกแล้วลุงพรจะมาแจกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแจก คลิปนี้ เดี๋ยวไม่กี่วันหลวงพ่อก็จะจัดให้เลยนะครับคลิปนี้แจกก่อนนะครับ เลี้ยงนานไม่ได้นะครับ <laughs> คลิปนี้นะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะชำเอาไว้ก่อน ประมาณ 7-8 วันหลวงพ่อจะจัดฉลากส่งให้เลยคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะมา ให้ดู นะครับ เสน่ห์จันโกเมนป่านะครับเป็นเง่านะครับเป็นเง่าเป็นเง่าวันนี้หลวงพ่อเอาเป็นเง่ามานะครับมาให้ดูนะครับ ให้ดูว่าเดี๋ยวเราจะทำยังไงยกยอดแล้วก็ตัดไปชำนะครับยกยอดแล้วก็ตัดชำเทียมไหนยกยอดเทียมไหนนะครับ จะได้ใบโตนะครับใบโตเหมือนที่ลุงพรเคยถ่ายลงคลิปครั้งก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ คือเสน่ห์จันโกเมนป่านะครับ ยอดอ่อนก็จะเป็นสีแดงนะครับยอดอ่อนก็จะเป็นสีแดงนะครับ เสน่ห์จันโกเมนป่านะครับอันนี้ต้นเล็กเขานะครับต้นเล็กของเขาที่ว่าเขาเพิ่งแยกออกมาจากต้นแม่ นะครับเดี๋ยวลุงพรให้ดูต้นแม่เขานะครับ ต้นแม่ของเขานะครับ นี่ครับ ที่ลุงพรตัดออกมาแล้วอันนี้ลูกของเขานะครับอันนี้เป็นลูกของเขา ลูกของเขานะครับ ลุงพรจะมาให้ดูเฉยๆหรอกจริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับมันใช้ไม่ได้แล้ว มันเสียไปแล้วนะครับนี่ครับเง่าเสน่ห์ จันโกเมนป่านะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่มากเลยครับใหญ่ใหญ่มากเลยยาวด้วย ครับยาวมากยาวมากเลยศอกกว่านะครับใบเง่าของเขา อันนี้ลุงพรขุดมาแล้วก็ตัดมานะครับก็ลุงพรเอาตอไว้ที่ในป่าเผื่อเขาจะได้ขึ้นมานะครับถ้าเราตัดยกมาหมดนี้ แล้วก็สูญพันธุ์หมด <laughs> นะครับเดี๋ยวก็จะหายหมดนะครับ นี่คือ เง่าของเสน่ห์จันโกเมนป่านะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไม่กี่วัน เราเขาก็ให้หน่อนะครับยกยอดนะครับ การยกยอดนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัดเลยครับ ตัดเตรียมไอ้นี้ที่ว่าเขาจะเป็นกาบใบเขาใหม่อยู่นะครับกาบใบก็ยังใหม่อยู่ตัวนี้เราตัดลงมานิดหนึ่งนะครับ ตัดลงมานิดหนึ่ง รากนี้เราออกให้หมดนะครับเดี๋ยวก็จะออกรากใหม่มา เร็วกว่าเพราะรากนี้เขาก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาออกจากดินแล้วนะครับก็ไปฝังไว้นิดเดียวครับยกยอดไปฝังไว้นิดเดียวพอแล้วอย่าให้เขาล้มนะครับ อย่าให้เขาล้ม ถ้าฝังเยอะเดี๋ยวเขาจะเน่าไปนะครับ อันนี้เขา ไม่ชอบน้ำเยอะนะครับถ้าชอบน้ำถ้าแช่น้ำได้ แช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็เอาไป ยังไงตัดแล้วเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากสักประมาณ10 หรือ 15 นาทีนะครับแล้วก็มาผึ่งให้แห้งไว้นะครับผึ่งแห้งไว้แล้วทีนี้อ๋อใช่ บอกผิดไปนิดนึง <laughs> นะครับตัดแล้วทาปูนแดงนะครับทาปูนแดงกันเชื้อราไม่ให้เข้านะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่น้ำยาเร่งรากสักประมาณ10 ถึง 15 นาทีแล้วก็มาผึ่งให้แห้งนะครับก็ลงดิน อย่าให้เยอะนะครับ ตัดแค่นี้นะครับที่ลุงพรสาธิตดูตัดแค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้ไม่ว่ากันครับตัด ก็ฝังนิดเดียวพอนะครับฝังนิดเดียวแล้วก็หาไม้อะไรก็ได้ค้ำเอาไว้อย่าให้เขาล้มนะครับเดี๋ยวไม่กี่วันรากก็จะแตกออกมาแล้วก็ยึดกับดินเอง นะครับรากใหญ่มากอันนี้ก็ใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มากก็ให้ลูกแล้วนะครับให้ลูกแล้วให้ลูกหลายชุดหลายชุดแล้วนะครับพวงก็ตัดทิ้งไปแล้ว นี่ก็ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่เน่านะครับ ก็เป็นดอกเขานะครับเป็นดอกเขา ก็ส่วนที่เหลือนี้นะครับที่ว่าเราตัดแล้วใช่ไหมส่วนที่เหลือนี้ก็ยาวอยู่ ถ้าในกรณีที่ว่าคนเขาทำเป็นนะครับ ก็จะเอาไปตัดเป็นข้อ นะครับตัดเป็นข้อ แล้วก็เอาไปชำนะครับก็จะให้หน่อมานะครับแต่สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับ ตัดครึ่งเลยก็ได้นะครับ ตัดประมาณคืบหนึ่งก็ได้ ก็ไปวางไว้เฉยๆบนดินนะครับเอาวางไว้บนดินเฉยๆรดน้ำหน่อยๆครับให้พอชื้นๆแล้วก็รอเดี๋ยวก็ให้หน่อมาเอง นะครับเหมือนกับลุงพรที่ลุงพรจำอยู่พรจำยาวนะครับของพรยาวๆพอให้หน่อมาพรก็ตัดพอให้หน่อมาพรก็ตัด นะครับแต่สำหรับคนที่ทำเป็นก็ดูตานะครับ ตัดเป็นแว่นนะครับเอาไปจำได้ตัดเป็นแว่นเอาตรงแว่นแล้วก็ปักให้ลงแบบนี้ นะครับแต่ก็จะตาก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ อย่าไปวางนอนแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตัดแล้วก็ต้องวางให้ยืนแบบนี้นะครับ ตัดแล้ววางให้ยืนเดี๋ยวหน่อก็โผล่รากก็จะเดินนะครับ นี่คือ เง่าของเสน่ห์จันทร์โกเมนป่านะครับเดี๋ยวลุงพลจะให้ดูยอดที่ว่าไอ้เง่าที่ว่าก็มีหน่อให้มานะครับ อันนี้หน่อนี้ยังไม่มีมันยังไม่มีไอ้เง่านี้ยังไม่มีหน่อให้นะครับ ยังไม่มีหน่อให้ เดี๋ยวเราไปจำได้นะครับจำได้พลก็จำอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็จำเหมือนโกเมนนะครับโกเมนบ้านเสน่ห์จันทร์โกเมนบ้านเหมือนกันเลยครับ ผ่าตา ตัดเป็นแว่นไปชำหรือว่าชำตั้งเง่าเลยก็ได้วางให้บนดินเฉยๆนะครับ ว่าตอนที่ไปชำตานี่ก็ไม่ต้องฝังดินนะครับ ตั้งดินเหมือนแล้วก็ตัดวางเอาไว้นะครับอย่าไปฝังดินนะครับฝังดินก็จะเปื่อยนะครับก็จะเปื่อย นะครับ อันนี้เป็นอีกเง่าหนึ่ง นะครับ กำลังให้โหลดนะครับ กำลังให้โหลดเป็นสีแดงเลย อยู่เหมือนกับโกเมนบ้านเลยนะครับโกเมนบ้านก็สีแดงเหมือนกันนะครับก็ยอดอ่อนเขา ก็จะเป็นสีแดงเห็นนะครับ ก็จะเป็นสีแดงสวยมากเลยครับสวยมากเลยครับ สวยมากเลยตอนแก่ก็จะเป็นสีเขียวก็แค่นั้นเองนะครับพอแก่ก็จะเป็นสีเขียวแต่ว่า หน่อเพิ่งให้มาสวยนะครับเป็นสีแดงเลยครับ เหมือนเลยครับกับโกเมนบ้าน สีแดงเหมือนกันเลย แต่โกเมนบ้านบางต้นก็ออกมาไม่เขียวเหมือนกันนะครับตอนแรกออกมาไม่เขียว นะครับโกเมนบ้านก็ออกมาไม่เขียวของลุงพรก็มีเยอะอยู่ ที่ออกมาไม่เขียวนะครับแล้วก็ไปเขียวเองตอนแก่ครับ นะครับอันนี้ยอดอ่อนของเขา หน่อเขากำลังให้หน่อมา ไอ้เง่านี้กำลังให้หน่อมา3นะครับนี่1นะครับ2ก็อันนี้ด้วยครับ นี่ครับ3หน่อแล้วครับเง่านี้ให้มา3หน่อ นะครับให้มา3หน่อ นี่ก็ไปตัดแยกได้เลยครับก็ให้รากแล้วเห็นไหมครับหน่อก็ให้รากแล้ว เราก็ตัดเป็นต้นเลยนะครับตัดเป็นแว่นออกมาเลย อันนี้ปอนดึงเมื่อเช้ามันฉีก ครับมันฉีกแต่จริงๆแล้วมันมีหน่ออีกหน่อหนึ่งนะครับมันมีหน่อหนึ่งแล้วมันฉีกมันหักไปแล้วบอลเลยไม่เอาขามาทิ้งไปเสียดายอยู่เสียดายอยู่นะครับ กำลังให้หน่อมา อันนี้ก็ใช่นะครับอันนี้ก็หน่อของเขานะครับสวยมากครับสีแดงสวยมากเลยเห็นไหมครับ สวยมากเลย อันนี้ ก็ตัดเหมือนกันนะครับตัดแค่นี้เหมือนกัน นะครับตัดแค่นี้แล้วก็ปักเอาไว้ก็หาไม้ค้ำเอาไว้อย่าเขาล้มนะครับส่วนที่เหลือก็ตัดตานี้ออก นะครับตัดตานี้ออกมา ไปจำต่างหากอบเอาไว้ก็ได้ไม่อบก็ได้แล้วแต่ถ้าอบนี่น่าจะดีกว่านะถ้าอบแต่ว่าอันนี้ยังแยกไม่ได้นะครับ ตานี้ยังแยกไม่ได้อยู่อันนี้ก็ ตัดเป็นแว่นก็พาไปอบได้นะครับตานี้แต่ว่าอย่าเพิ่งเขายังไม่ให้รากเลยนะครับแยกเป็นตาไม่ได้นะครับเขายังไม่ให้รากเพราะว่าเขายังติดอยู่ในนี้นะครับยังอันนี้ยังแยกไม่ได้นะครับตัวนี้ แต่ว่าไอ้หน่อนี้สองหน่อนี้แยกได้แล้ว รากก็เดินแล้วนะครับเขาให้รากมาเนี่ย เห็นไหมครับ พอรากมาแล้วแยกได้ต้นใหญ่นี้ก็แยกได้กำลังให้รากมาครับอันนี้แยกได้นะครับแต่อันนี้ยังแยกไม่ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เคยให้ดอกเลยด้วยนะครับเคยให้ดอกเลยด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเน่านะครับมันเป็นที่ว่าช่อดอกก็ออกมา จากกาบใบนะครับก็ออกจากกาบใบนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจเง่านี้นะครับไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้ก็เอาแล้วนะครับอันนี้ลุงพรจะส่งแล้วนะครับอันนี้ลุงพรส่งนะครับลุงพรส่ง แต่จริงๆแล้วถ้าใครอยากได้ก็ยาวอยู่นะครับ ศอกกว่านะครับ ถ้าอยากได้จริงๆก็ทักลุงพรมาได้เลยนะครับลุงพรให้เง่า250 บาท นะครับเง่าละ250 บาท ไม่ขาดทุนแน่ นะครับไม่ขาดทุนแน่เอาไปปลูกต้นหนึ่งขายไม่ใช่200นะครับ กว่านะครับเสน่ห์จันโกเมนป่า แพงครับมันหายากครับตัวนี้หายากมากเลยนะครับหายากกว่าตัวอื่นนะครับในป่าเสน่ห์จันโกเมนนี่หายากมากนะครับ มันไม่เหมือนในพวกเสน่ห์จันเขียวมันเยอะ เสน่ห์จัน อื่นนะแล้วพูดง่ายๆว่าจันป่ามีเยอะแต่โกเมนนี่หายากนะครับหายากอยู่ตัวนี้หายากอยู่นะครับ ซื้อไป250ได้ประมาณกี่ต้นเฮ้ย40-50 ต้นไม่ขาดทุนหรอกนะครับเงาละ250 บาทนะครับโอเคนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ เงาของเขาต้นอ่อนเขาสวยมากเลยลุงพรก็ชอบอยู่แต่ว่าไอ้ต้นนี้พอดีลูกค้าสั่งนะครับลุงพรเอามาให้ลูกค้านะครับ ผมขอสั่งมา2 เงา500นะครับ แต่ลุงพรก็มีแต่ไม่ก็อีกนั่นแหละ ลุงพรใจดีเกิน <laughs> นะครับใจดีเกินนะครับโอ้ หายากมากเลยครับตอนนี้นี่ลุงพรไปเจอที่สวนยางนี่ ก็ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยสังเกตด้วยไปหาอยู่ในป่าพอมาเห็นในสวนยาง ก็เจออยู่ก็มีอยู่นะครับก็เลยโพสต์ไปครั้งก่อนลูกค้าสั่งนะครับ นี่500นะครับลูกค้าสั่ง500นะครับ แต่จริงๆลุงพรมาขายให้เง่าละ250 บาท ครับต่อเง่านะครับ250 บาทนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ การยกยอดตัดแค่ไหนนะครับตัดให้ติดดำหน่อยนะครับ ก็เขาจะมีขอบเขียวอยู่ใช่ไหมครับขอบใบเขา หรือว่าเราจะตัดนี้ก็ได้ นะครับตัดนี้ก็ได้ถ้าเขารากเขามีเดินอยู่เพราะหลวงพ่อหน้าถ้าให้แน่ใจตัดนี้เลยดีกว่าครับ เอาต้นแก่เอาเง่าแก่เขาไว้มั่ง แล้วเราค่อยแยกใหม่ทีหลังก็ได้พอเขาออกรากมาก็ยกใหม่ นะครับถ้าเราปลูกในกระถางแล้วนะครับปลูกในกระถางรากเดินดี กาบนี้เปื่อยไป เรามายกอันนี้จะแตกให้หน่อเร็วกว่าเราอย่าไปย้ายราก รากเขาเดินดีเขาจะให้หน่อเร็ว นะครับโอเคนะครับ เง่าเสน่ห์จันโกเมนป่า250 บาท ราคาถูกๆไม่ขาดทุนแน่คุ้มเกินคุ้มเลยครับเกินคุ้มเลยครับ โอเคนะครับ ก็มาเข้าเรื่องแจกอีกแล้ว นะครับ ไหนไปไหนแล้วเมื่อกี้ มีเง่า ไปไว้ไหนแล้ว อันนี้ก็ใช่นะครับ นี่ก็เง่าเหมือนกันนะครับ โกเมนเหมือนกันนะครับ
เวลาไม่ทำได้
โอเคนะครับ อันนี้เง่าต้นเล็กนะครับต้นเล็กอยู่ต้นนี้นะครับ ต้นเล็กอยู่ อันนี้ พิเศษแล้วกัน ส่งชื่อเข้ามาใต้คลิป นะครับส่งชื่อเข้ามาใต้คลิป ลุงพรให้เลย ต้นนี้จะจับฉลากเร็วๆหน่อย วันนี้วันที่ อะไรไหม สีเหรอ อามี่วันที่อะไรวะนี่ วันนี้วันที่5นะครับ วันนี้วันที่5เดี๋ยววันที่10วันที่9วันที่9ไม่ได้นะครับวันที่9ลุงพลไปหาหมอนะครับวันที่10โอเคนะครับ ควรจะมาจับฉลากให้ต้นนี้วันที่10นะครับสำหรับคลิปนี้นะส่งชื่อเข้ามาใต้คลิปนี้เลย อยากได้ต้นนี้เอาลุงพรให้ ไป3ต้นแล้วกันคลิปนี้นะครับ ให้เสน่ห์จันโกเมนป่าเป็น1ต้นนะครับแล้วก็ ใครอยากได้นี่ครับ ลุงพรลืมไม่ได้เลยต้นนี้ เห็นไหมครับ เถื่อนด่างแดง สวยมากเลยครับต้นนี้สวยมากเลยเถื่อนด่างแดง นะครับเถื่อนด่างแดง ที่ลุงพรเคยขายอยู่ครั้งก่อน ครั้งแรกที่ลุงพรขายต้นไม้ก็คือเถื่อนด่างแดงนะครับ ที่ลุงพรขายต้นไม้ให้กับลูกค้าหรือว่า FC ของลุงพรที่สั่งเข้ามาทางคลิปนะครับ คือเถื่อนด่างแดงครั้งแรกในชีวิตที่ขายต้นไม้สำหรับลุงพรนะครับขายต้นไม้ครั้งแรกในชีวิตคือเถื่อนด่างแดงแต่ว่าลุงพรเลี้ยงต้นไม้มาประมาณ เกือบเท่า ประมาณ 30-40 ปีได้แล้วลุงพรเลี้ยงต้นไม้มานะครับ พรเลี้ยงต้นไม้มาประมาณ30 ปีน่าจะได้ เพราะลุงพรชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วเลี้ยงต้นไม้นะครับ นี่ลุงพรจะแจกให้นะครับเขื่อนด่างแดงถ้าใครสนใจก็ส่งชื่อเข้ามาลุ้นนะครับ1 ต้นนะครับเขื่อนด่างแดง1 ต้นเห็นไหมครับสวยมากเลยครับสวยมากเลยครับ สวยมากเลย หลอดใหม่ ก็แดงด่างอีกนะครับด่างแดงเข้ามาอีกนะครับ ถึงแม้ว่าตอนแก่เขาจะหายด่างไปนะครับแต่ว่าตอนเด็กเขาก็สวยนะครับให้เราดูได้นะครับ โอเคนะครับ2 ต้นนะครับ เสน่ห์จันโกเมนป่ากับเขื่อนด่างแดงนะครับ แล้วผมจะให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับ พญาจงอางก้านแดง นะครับหรือว่าบางคนเรียกว่าพญาจงอางก้านนาค นะครับบางคนก็เรียกว่าพญาจงอางก้านนาคหรือว่าก้านแดงนะครับจริงๆแล้วมันมีสี่แบบนะครับ พญาจงอางนี้มันมีสี่ก้านนะครับมีก้านหยกหรือว่าก้านเขียวหรือว่าก้านหยกบางคนก็เรียกก้านหยก ก้านเขียวก็แล้วแต่นะครับก็มีก้านขาวหรือว่าบางคนก็เรียกก้านเงิน นะครับมันมีทั้งหมดสี่ก้านแล้วอีกก้านหนึ่งก็เป็นก้านออกดำๆหน่อยนะครับ บางคนเรียกว่าพญาจงอางอะไรแล้ว พญาจงอางสีนินอะไรไม่รู้แหละ <laughs> เรียกไม่เหมือนกันนะครับเขาเรียกไม่เหมือนกัน เขาเรียกพญาจงอางสีนินหรือว่ายังไงหลวงพ่อก็ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้เขาเรียกพญาจงอางก้านแดงหรือว่า นาคนะครับพญาจงอางก้านนาคนะครับแล้วก็มีพญาจงอางก้านหยกนะครับหรือว่าก้านเขียวเขาเรียกก้านหยกบางคนเรียกก้านหยกนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่คือก้านเขียวที่ว่าบางคนก็เรียกก้านหยกเห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวก็มีลายด้วย บางคนก็เรียกก้านหยกนะครับอันนี้คือก้านแดงก้านหยกนะครับไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันใบเขาเห็นไหมครับใบเขาใหญ่สวยมากเลยก้านนี้ นี่เล็กเรียวเห็นไหมครับ ก็มีลายด้วยมีลายด้วย เห็นไหมครับ โอ้มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันก้านแดงก้านหยกก็มีก้านเงินด้วยนะครับก้านเงินก้านขาวนะครับ ก้านเงินของลุงพลก็มีอยู่นะครับมีอยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่หน้าบ้านนะครับอยู่หน้าบ้านก่อนได้ออกมานะครับโอเคนะครับ อีกต้นนี้หนึ่งต้นด้วยนะครับ พญาจงอางก้านนาคหรือว่าก้านแดงนะครับหนึ่งต้นนะครับ บนเมื่อกลับมาที่ยังไม่ได้เพาะเลยเดี๋ยวบนจะพกชำเอาไว้ให้นะครับชำเอาไว้ให้ ดูใบเขาครับใบก็สวยมากเลยครับ ครับมีลาย เส้นนะครับ ตัวนี้ก็จะออกด่างเหลืองมาแล้วมันแก่แล้วนะครับมันแก่แล้วกำลังให้หลอดใหม่ให้ยอดใหม่มาเห็นไหมครับ สวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับโอเคนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ3ต้นวันที่10นะครับวันที่10เดี๋ยวคลิปนี้ต้องหยิบก่อนแล้วนะครับคลิปนี้ต้องหยิบก่อนวันที่10นะครับเดี๋ยวลุงพรจะหยิบให้3ต้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เง่าเสน่ห์จันโกเมนป่านะครับ เง่าเสน่ห์จันโกเมนป่าใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ250 บาทพร้อมส่งนะครับ250 บาทเง่าหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์ชื่อมาเลยใต้คลิป บวนพร้อมแจกนะครับ แต่ว่าใครอยากไม่อยากแจกมันช้าลุ้นเหนื่อย ซื้อไปเลย250กำไรเยอะ นะครับไปยกยอดได้1ต้นแล้ว1ต้นก็500นะครับขายทั้งใบทั้งอะไรเนี่ยประมาณ500ยกกระถาง แล้วมันชำอีกได้ผมว่าเป็น20-30ต้นอีกก็เกินคุ้มนะครับไม่นานเขาก็ให้โหลดออกมาขึ้นมา2ใบก็ขายได้แล้วต้นละ100 บาท นะครับ ต้นละ100 บาท พอได้มา2ใบ3ใบก็โอเคนะครับขายได้แล้วนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมว่าจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดดิ่งกดติดตามให้ลุงพรด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ กดติดตามแล้วพิมพ์ชื่อใต้คลิปแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับทราบการแจ้งเตือนนะครับว่าลุงพรจับฉลากแล้วได้ใครเข้ามาไม่ต้องรอแต่ถ้ารอเกินเวลาลุงพรไม่ให้นะครับ ลุงพรให้เวลานะครับให้เวลาลุงพรจับฉลากเสร็จแล้วหยิบรายชื่อขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่ให้ตามเวลา ไม่ส่งมาตามเวลาก็ยกเลิกไปนะครับตอนนี้ก็มีคลิปใหม่มา ส่งรายชื่อมาแต่พอหยิบฉลากได้เขาไม่ส่งที่อยู่มานะครับเขาไม่ส่งที่อยู่มา มีอีก2คนนะครับคลิปใหม่นี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่า เขาไม่ส่งมานะครับเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวลุงพรจะจับให้กับคนอื่นเข้าไป นะครับ2คนนะครับ ไอ้เมล็ดของ เมล็ดไอ้ว่านพญาช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับมีอีก2คนนะครับที่ยังไม่ส่งแล้วก็มีปลา หางปลาอีกคนหนึ่งนะครับ ปลาหางปลานะครับ ที่ก็ยังไม่ส่งที่อยู่มานะครับลุงพลยังส่งให้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับนี้ลุงพลเพิ่งแยกมาให้ใหม่นะครับที่ว่าของที่ลุงพลมาโชว์ก่อนนั้น ลุงพลมีลูกค้าขอไปแล้วนะครับนี่ลุงพลแยกมาใหม่มีทั้งหมด4ต้น5ต้นนะครับ มี4ต้น5ต้นอยู่นะครับปกติลุงพลก็ขายอยู่120 บาทนะครับกระถางหนึ่ง2ต้นเองอันนี้5ต้นแถมไปเยอะเลย <laughs> นะครับ แต่ก็ยังไม่ส่งรายชื่อมานะครับ ลุงพลก็ช่วยไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ถ้ามอนยิมใหม่นี่ก็หมดคือหมดเวลาแล้วนะครับลุงพลจะไม่ให้แล้วนะครับแต่มอนจะหยิบให้คนอื่นเขานะครับ โอเคนะครับอ๋อลืมนะครับ คลิปนี้นะครับเหลือไอ้นี่อยู่อีกต้นหนึ่งนะครับเหลืออีกต้นหนึ่งครับยังมีมาอีกต้นหนึ่งครับ เอื้องไม้นาด่าง200นะครับต้นนี้200ครับมีมาอีกต้นหนึ่งนะครับ มีอีกต้นหนึ่งของที่ก่อนหมดไปแล้วนะครับ อันนี้มาอีกต้นหนึ่ง ต้นสุดท้าย กว่าจะเอาออกมาอีกก็หลายวันอีกนะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับมีอยู่ต้นเดียวนะครับต้นละ200 บาทนะครับใครพร้อมที่จะรับก็ ทักเข้ามาไลน์ทักไลน์ลุงพรเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวลุงพรห้อยเบอร์โทรไว้ให้ใต้ไลน์นะครับ ใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่ใต้ไลน์ลุงพรจะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับทักไลน์ลุงพรเข้ามานะครับ200สวยนะครับ ลายเหลืองนะด่างเหลืองนะครับด่างเหลือง จะออกเหลืองมากกว่าขาวนะครับจะออกสีเหลืองมากกว่าขาวนะครับ200นะครับอันนี้ต้นสุดท้ายนะครับรถนี้หมดนะครับเดี๋ยวต้องรออีกหลายวันนะครับ กว่าจะมาใหม่นะครับอันนี้หมดเหลือต้นเดียวครับสูงอยู่ครับสูงอยู่ครับสูงอยู่ครับประมาณฟุตหนึ่งได้นะครับ โอเคนะครับ ผลว่าคลิปนี้ลุงพรจบแค่นี้ดีกว่านะพูดจริงๆนะทีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดดิ่งติดตามให้ลุงพรด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับ กดติดตามแล้วพิมพ์ชื่อใต้คลิปนะครับแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดครับการแจ้งเตือนว่าจะได้ต้นไม้วันไหน นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม